โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีวันที่ออฟก็เอาเยทุกคนกันด้วยเลยนะครับยูดอกช่อง EgqZ สอง นะครับทุกคนวันนี้ผม EQ นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะเอาเงินนะครับทั้งหมด ห้าหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบสอง เรานะครับ มาทำการสุ่มในส่วนของตู้ summon unit นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็เก็บไว้ค่อนข้างนานเลยนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้มันมีในส่วนของเจ้าตัวนี้อยู่นะทุกคนคือ Shotgun Cameraman มานะครับ แล้วก็สิ่งที่เราอยากได้เลยคือตัวนี้เลยครับทุกคน อัปเกรด Titan Cinema Man นะครับ ดูซิว่าเราจะสามารถได้ godly ไหมนะครับทุกคนโอเค เพื่อไม่การเสียเวลานะครับก่อนที่ทุกคนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดติดตามผมกันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนไปะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าครับทุกคน let's go โอเคครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมมาจึ๊บโอเค ผมจะขอขายพวกนี้ทิ้งให้หมดเลยนะครับเหลือแค่ legend ไว้ขายเล่นๆนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มเลยครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับทุกคนกดไปเลย โอ้โห เกลือจัดๆครับผมมาจะกดให้หมดเลยนะครับโอ้โห epic แต่ว่าเราเอาเก็บอีเก็บ epic ไว้สักหน่อยแล้วกันนะครับ เอาไว้ดูต่างหน้าครับ Rocket Cameraman ครับผม โอเคตัวต่อไป โอ้โห เกลือมาก เกลือ เกลือจะจัดทุกคนเราหมดไปเท่าไหร่แล้ววะ ไม่รู้แต่ว่าเกลืออยู่นะ ได้ epic ล้วนๆเลยครับตอนนี้ legend ไม่ออกเลยนะตอนนี้นะทุกคน เฮ้ย legend ออกมาหน่อยเพื่อน โอ้โห แต่ epic แล้วก็ไปขายแบบสามเพชรหนึ่งเพชรได้อยู่นะ โอเค โอ้ยเพื่อน แต่ถึงขายได้แต่ก็ไม่อยากเดี๋ยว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 เอาใหม่เอาใหม่ เข้าใหม่ก่อนอึ๊บกด ทำ<laughs> ไมมันเกลือขนาดนี้อึ๊บเฮ้ย เกลือไปไหมเนี่ยอึ๊บโอ้โห ทุกคน อือหือ ตอนนี้คือเค็มปิดเลย โอ้โหเค็มมาก ไม่มาแม้แต่ epic เลยเหรอ What What the fuck bro เฮ้ย ทุกคนโอเคผมจะกดย้ำๆนะทุกคน ผมไม่รู้ว่าผมกดไปเท่าไหร่แล้ว แต่ผมจะกดย้ำๆเพื่อ godly ของเรา เพื่อ godly ของเรา อุ้ย คือตอนนี้ legend ยังไม่ออกเลยนะ คือตอนนี้ legend ยังไม่ออกเลยทุกคน เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย legend มาสักหน่อยก็ได้ ให้ชื่นใจหน่อยเพื่อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 คือเรามีเงินห้าห้าหมื่นสามใช่ไหม ตอนนี้เราหมดไปสองหมื่นหนึ่งละ คือ คือตอนนี้เราได้แต่ <laughs> epic มาครับผม ซึ่งถ้าใครที่อยากได้เนี่ย ก็เดี๋ยวรอผมไลฟ์แจกได้นะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่อยากได้ตัวไปเล่นอะไรเงี้ยนะครับ มาฮึบ โอ้โห เดี๋ยวนะ เราเราเราขอ legend สักตัวได้ไหมนาย legend mythic แล้วก็ godly มาฮึบ โห ทุกคน โอ้โห คือรอบก่อนทำไมเรายังได้ของดีๆอยู่เลยนะ ทำไมมาทีนี้เรา เราเกลือขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ what เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ยอุ้ย epic สามตัว แต่อยากได้ legend แล้วเพื่อน เพื่อน epic เดี๋ยว epic ไม่ได้ต้องการ epic อยากได้ godly อยากได้ godly สักตัว ขอได้ไหมห้าหมื่นขอ godly สักตัวได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีเลย ทุกคน เดี๋ยว เกม bug แน่นอน ผม reset ตัวละครเลย ผมว่าเกม bug เกม bug แน่นอน เดี๋ยวนะ ทำไม ทำไมเราไม่ได้เลย โอ้โห คือ legend ก็ไม่ออกนะทุกคนตอนเนี้ย เดี๋ยวนะ คือเราน่าจะกดได้อีกแค่ไม่กี่ทีครับ เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย หมดตัว อย่าบอกนะหมดตัวไม่ได้แม้แต่ legend เลยอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย อุ้ย มา legend มาตัวหนึ่งครับผม เหมือน Cameraman ครับ legend ตัวนี้น่าจะขายได้ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็เอามาก่อน อุ้ยแต่มันก็โอเคอยู่นะ น่าจะขายได้อยู่นะ ขายได้ครับ ห้า gem ได้ไหมสิบ gem ฮึบ อุ้ย legend มาสอง เอาว่ะ เอาว่ะ มาแล้ว ฮึบ โอ้โห godly สักตัวปะกดกด godly สักตัวไหม โอ้ เพื่อน เดี๋ยว godly godly bro กดได้อีกสิบครั้งครับผม โอ้โห ทุกคน ทุกคน ผมจะกดรัวๆ ผมกดรัวๆ ทุกคน เกินไปไหมเนี่ย อันเนี้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเพื่อน godly มาสักตัวได้ไหมล่ะ เรากดไปเท่าไหร่วะ น่าจะห้าสิบรอบ ไม่เกินห้าสิบกว่ารอบครับ เดี๋ยว เดี๋ยวนะเพื่อน เฮ้ย รอบสุดท้าย โป๊ะ โอ้โห ผลประกอบการจากห้าสิบกว่ารอบครับ เราได้ <laughs> legend มาสอง แล้วก็อันนี้หก สอง สาม สี่ ห้า สามสิบสอง ตัวกับ Legend สอง ตัวครับ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน ถ้าใครอยากส่งในส่วนของ Trading Plaza เนี่ยก็ เอ้ย ไม่ใช่ Trading Plaza เบอร์เบอร์ Trading ในส่วนของ R Post Office ก็สามารถส่งวัสดุได้นะครับทุกคน นี่นะครับ โอ้ย มีคนส่งนี่มาให้ทุกคน ซออัปเกรดนะครับผม เอฟ ซี ครับพี่จากน้อง Sandwich วี อาร์ บี จี นะครับทุกคน โอเค เอฟ ซี ใช่ไหม เราก็ขอเคลมมาอันนึงเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องเขาเนาะ ให้น้องเขาซัก เออเอาให้น้องเขาแบบว่าเขาให้อันนี้มาใช่ไหม เขาให้ Exclusive เรามาใช่ปะ ผมขอให้น้องเขาเป็น เมิร์ดส่งได้แค่ตัวเดียวเหรอ อ๋อ มันน่าจะส่งได้แค่ตัวเดียวนะทุกคน งั้นเมิร์ดพร้อมกับเงินอีกสัก เอาไปกินเล่นๆสัก ให้น้องเขาสักหนึ่งร้อยเจมส์นะครับ เอาไปเลย ขอบคุณมากครับ อ่า ส่งไปเลยครับผม เรียบร้อย แล้วก็ถ้าใครอยากส่งมาก็ส่งมาได้ที่ ไอ ดี นี้เลยนะครับ EgqzX สอง นะครับทุกคน โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับทุกคน สวัสดีครับ